ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ อีกหนึ่งคันครับ วันนี้มีแต่รถซิ่งนะครับ รถซิ่งค่ายหรูๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวยังมีมาอีกเป็นชุดเลยนะครับผม เอาเฉพาะวันนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้วันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ กับรายการรถดีๆ มีมาเรื่อยๆครับ รายการที่จะนำเสนอข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถมือสอง รถแต่ง รถซิ่ง รถคุณภาพดีๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาอีกคันหนึ่งครับกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ น่าจะเป็น สามหนึ่งแปด ไอ ครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันนะครับ อี สามหก รอรอคันนี้ <coughs> โพสต์ราคาไว้เมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วเพียง หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท คันนี้ดูท่าทางจะทำไปเยอะ สีมาโทนหรูๆครับ น้ำตาลม่วงกับน้ำตาลอมเขียวครับ ทูโทนครับผม คันนี้โพสต์โดยคุณจิตรณรงค์นะครับ จิตรณรงค์โพสต์บน Marketplace เมื่อ สอง ชั่วโมงนี้เองนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันนะครับ สเปครถคันนี้ มีว่ายังไง คันนี้เครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม ครับ เขาบอกว่าสดมากๆครับ เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ฝาหน้าและหลังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ โอ้ถ้าทำจริงหมดหลายเงินเลยครับ หล่อๆครับ มีของเดิมแถมให้อยู่นะครับ รถจัดทรงมาหล่อๆนะครับ พร้อมใช้มาก ภายในสะอาดภาษีไม่ขาดเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ โพสต์โดยคุณจิตรณรงค์ครับผม คุณจิตรณรงค์เมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจอย่าปล่อยเอาไว้นานครับ อยากให้ท่านได้ครอบครองรถดีๆ ติดต่อหาคุณ จิตรณรงค์ครับผมตามโพสต์ตามลิงก์ด้านล่างที่ผมจะแนบเอาไว้ให้นะครับ แล้วกดติดตามช่องของเราเอาไว้ครับ อัพสดๆเป็นประจำทุกวันครับผม สวัสดีครับ